สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเอเลี่ยนที่ถูก buff ในช่วงหลังๆกันนะครับ อย่างเช่นเอเลี่ยนตัวนี้ในภาคคลาสสิกมันอ่อน แต่พอมาภาค Omniverse มันดันเก่งขึ้นซะงั้น และคลิปนี้ผมจะพูดถึงเอเลี่ยนจาก Bionitrix เป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ผมจะไม่นับร่าง Ultimate นะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแยกให้ละกัน ถ้าอยากดูให้พิมพ์ว่าอยากดูมาครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับ Let's go อันดับที่ 10 ดิตโต เอเลี่ยนตัวน้อยสุดน่ารัก น้องเป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์สปิซันจากดาวฮาร์เทอร์ เอเลี่ยนตัวนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาคคลาสสิก โดยในภาคนี้น้องจะมีพลังในการแยกร่างแบบไม่จำกัดเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ดูเหมือนจะเป็นพลังที่ไม่ใช่เล่นเลยใช่ไหมล่ะครับ การแยกร่างแบบไม่จำกัดเนี่ย แต่ในภาคนี้น้องดันมีข้อเสียใหญ่หลวงอยู่ครับ นั่นก็คือถ้าหนึ่งในร่างของดิตโต้ได้รับบาดเจ็บ ร่างอื่นของน้องก็จะรู้สึกเจ็บไปด้วย และแน่นอนว่าถ้าโดนฆ่าร่างอื่นก็อาจจะตุยไปด้วยเลย โอ้ไม่นะ ถ้าตุยกันหมดก็อวสานเบนเทนเลยสิอย่างนี้ แต่ผู้สร้างคงไม่ทำให้เนื้อเรื่องมัน dark ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะเหตุนี้จึงทำให้ดิตโต้เป็นเอเลี่ยนที่ไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะฮะ หลังจากภาคคลาสสิกน้องก็หายยาวเลยฮะ ไม่เคยปรากฏในภาค Alien Force และภาค Ultimate เลย มาปรากฏตัวอีกทีก็ในภาค Omniverse แต่การกลับมาครั้งนี้น้องโดน buff เว้ย โดยในภาคนี้น้องจะถูกนำเอาข้อเสียที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ออกทำให้ถ้าหนึ่งในร่างแยกของดิโต้ได้รับบาดเจ็บ หรือตุยร่างอื่นก็จะไม่ได้รับผลกระทบนี้ด้วยทำให้น้องสามารถแยกร่างเท่าไหร่ก็ได้ และไม่ต้องกังวลอะไรเลย นี่สิ ถึงจะสมเป็นคาถาแยกเงาพันร่าง แต่บุคลิกที่ต่างกันของน้องก็ยังคงอยู่นะ อันดับที่ 9 Formungousaur เอเลี่ยนจาก Biomnitrix ของ Ben 10,000 ที่โผล่มาในภาค Omniverse เผื่อบางคนยังไม่รู้จัก Biomnitrix นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆแล้วกัน Biomnitrix มีลักษณะคล้ายปลอกแขนที่มีรูปนาฬิกาทรายสีเขียวอยู่ตรงกลาง โดย Ben 10,000 จะใส่ไว้ที่แขนทั้งสองข้าง เวลาแปลงร่างพี่แกจะเอาแขนทั้งสองข้างมาไขว้กันเป็นรูปตัว X พร้อมกับพูดชื่อเอเลี่ยน โดยเอเลี่ยนที่ออกมาจะเป็นการนำเอเลี่ยน2สปีชีส์มาผสมกัน โดยจะนำพลังออกมาสปีชีส์ละ 50% เท่านั้น อย่าง Formungousaur ที่จะเป็นการนำเอเลี่ยนอย่าง Four Arm และ Humungousaur มาผสมกัน โดย Formungousaur นั้นจะมีร่างกายเป็น Humungousaur ที่มีสีแขน สีผิวเป็นสี two-tone เหมือน Humungousaur แต่จะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเข้มเป็นสีแดงแทน ทำให้เอเลี่ยนตัวนี้มีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาลเลยล่ะครับ สามารถ shockwave หรือกระโดดสูงแบบ Four Arm ได้ มีร่างกายที่ทนทานมากขึ้น โดยจุด buff ขั้นสุดมันอยู่ตรงนี้ครับ Formungousaur สามารถขยายร่างแบบ Humungousaur ได้ คือลำพังแค่ Humungousaur ร่าง 60 ฟุตมันก็โกงอยู่แล้วนะ แต่นี่ดันเพิ่มพลังของ Four Arm เข้าไปด้วย ผมไม่อยากจะนึกสภาพเลย ถ้าพี่แกขยายร่างแล้วใช้ท่า shockwave เนี่ย แผ่นดินน่าจะสะเทือนแน่นอนฮะ
Formungousaur!
ผมมองว่ามันเป็นการ buff เอเลี่ยน2ตัวนี้อย่างมากเลยนะ แต่เสียดายที่บทน้อยไปหน่อย ไปดูอันดับต่อไปเลยฮะ อันดับที่ 8 ฮิวมังกูปซอเป็นการนำเอเลี่ยนอย่างกูปแล้วฮิวมังกัสซอมาผสมกัน ผมมองว่ามันเป็นการฟิวชั่นที่ไม่เลวเลยนะ โดยพลังพื้นฐานของกูปคือมีร่างกายที่ยืดหยุ่นเหมือนกับเยลลี่ สามารถลอดผ่านช่องเล็กๆได้ และถึงแม้จะถูกโจมตีร่างกายของกูปก็จะฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว สามารถอยู่รอดใต้น้ำได้ ทนความร้อน มีร่างกายที่ลื่น และถึงแม้กูปจะโดนระเบิดจนกลายเป็นโกโก้ครันช์ จนร่างกายกระจัดกระจาย กูปก็สามารถใช้จานแรงโน้มถ่วงรวบรวมกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ สามารถเคลื่อนย้ายหรือบินโดยการใช้จานแรงโน้มถ่วงที่อยู่บนหัว และกูปสามารถเปลี่ยนร่างกายตัวเองให้เป็นกรดเพื่อหลอมละลายพวกหินและเหล็กได้ และแน่นอนว่าสามารถละลายเสื้อผ้าได้ครับ หยุดความคิดนั้นซะ โดยถ้าบวกพลังของฮิวมังกัสซอเข้าไปด้วยฮิวมังกุปซอก็จะมีความแข็งแกร่งและพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้นครับ และแน่นอนว่าฮิวมังกุปซอสามารถขยายร่างได้ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะถึง 60 ฟุตหรือเปล่า ถ้าถึงนี้น่าจะเป็นเยลลี่ยักษ์เดินได้เลยสินะ อันดับที่ 7 Shock Squash อันนี้ไม่เชิงว่า buff นะ เหมือนพี่แกไป diet มามากกว่า Shock Squash ปรากฏตัวครั้งแรกใน Ben 10 Annihilator Rex Hero United โดยพี่แกจะมีร่างกายคล้ายบิ๊กฟุตเป็นอย่างมาก ที่ดูๆแล้วไม่เท่ซะเลย แต่พี่แกก็ปรากฏตัวอีกครั้งใน Ben 10 Omniverse โดยในภาคนี้พี่แกน่าจะแอบไปฟิตหุ่นมานะ เพราะพี่แกเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองจากบิ๊กฟุตกลายเป็นหนุ่มหมีสุดหล่อที่ผอมลง และมีขนที่เป็นสีเหลืองดำแทน จากตอนแรกที่เป็นสีขาวดำและเทา และพี่แกน่าจะไปตัดนิ้วตัวเองออกนิ้วหนึ่งนะฮะ เพราะพี่แกมีแค่4นิ้วแทนที่จะเป็น 5 แต่ผมก็ชอบดีไซน์ของภาค Omniverse มากกว่า เพราะมันดูเท่ดีฮะ ส่วนพลังของพี่แกก็คือพลังไฟฟ้าเองฮะ อันดับที่ 6 Crash Shocker เป็นการนำเอเลี่ยน2ตัวอย่าง Crash Hopper และ Shock Squash มาฟิวชั่นกัน โดยจะมีโครงสร้างหน้าอก ลำตัว และแขนเหมือนกับ Shock Squash แต่เปลี่ยนร่างกายจากสีเหลืองเป็นสีน้ำตาลอมเขียวแทน มีศีรษะ ขา และตูด เหมือนกับ Crash Hopper ผมมองว่าเอเลี่ยนตัวนี้มันเป็นการ buff Crash Hopper อย่างมากเลยล่ะฮะ เพราะมันเปลี่ยนจากเอเลี่ยนที่แทบจะไม่มีความสามารถอะไรเลย นอกจากการกระโดดสูงและศีรษะที่แข็งแรง กลายเป็นเอเลี่ยนที่มีความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น สามารถกระโดดได้สูงขึ้น สามารถปล่อยพลังไฟฟ้าได้ และมีหัวที่แข็งแรงกว่าเดิม สามารถใช้คลื่นกระแทกไฟฟ้าได้ด้วยแหละ ถือว่าเก่งขึ้นอยู่นะ อันดับที่ 5 อัปริก เป็นการนำเอเลี่ยนอย่างอัปเกรดและจูลี่ริกมาฟิวชั่นกันนั่นเองฮะ โดยจะมีร่างกายเป็นจูลี่ริกที่โดนปกคลุมไปด้วยอัปเกรดและมีหางที่คล้ายๆกับปลั๊ก น้องมีสติปัญญาที่เพิ่มขึ้นจากปกติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ น้องมีร่างกายที่ยืดหยุ่นครับ ด้วยพลังของอัปเกรดนั่นเอง ผมมองว่ามันเป็นการ buff จูลี่ริกมากกว่านะเอเลี่ยนตัวนี้ ถึงน้องจะมีสติปัญญาที่ดีขึ้น แต่น้องก็ยังเส้นตื้นเหมือนเดิมฮะ น้องโผล่มาในภาค Omniverse ซีซั่น8 ตอนที่ 3 เป็นเรื่องที่น่าเสียดายฮะ ที่น้องบทน้อยไปหน่อย ไปอันดับต่อไปกัน อันดับที่ 4 Big Shark เป็นการนำเอเลี่ยนอย่างเวบิกและอัพชักมาฟิวชั่นกัน จึงได้ออกมาเป็นอัพชักในเวอร์ชันอัปเกรด Big Shark มีพื้นฐานร่างกายเป็นเปิร์กอัพชัก มีครีบอยู่บนหัว และมีใบมีดอันแหลมคมอยู่ที่แขนทั้งสองข้าง เหมือนกับเวบิก มีร่างกายเป็นสีขาวและสีเขียว มีขนาดร่างกายและส่วนสูงที่เพิ่มมากขึ้น สามารถกลืนกินวัตถุสสารและถุยออกมาเป็นระเบิดพลังงานได้ เหมือนกับอัพชัก คือปกติอัพชักผมก็ว่ามันโกงอยู่แล้วนะ นี่ยังจะมาฟิวชั่นกับเวบิกอีก ซึ่งเพิ่มระดับความโกงเข้าไปอีก ด้วยความที่มันตัวใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็สามารถอมของที่ใหญ่ขึ้นได้ และปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา โกงจัด อันดับที่ 3 Energy เอเลี่ยนเผ่าพันธุ์ไพเปียโทเซียนบีจากดาวไพเปียโทสโผล่ออกมาให้เราได้เห็นกันในภาค Ultimate Alien ร่างที่แท้จริงของพี่แกมีลักษณะคล้ายมนุษย์ที่ปล่อยพลังงานกัมมันตภาพรังสีบริสุทธิ์ออกมาอยู่ตลอดเวลา มีความสามารถในการยิงลูกบอลพลังงานกัมมันตภาพรังสี เลเซอร์ออปติกกัมมันตภาพรังสี และยังสามารถดูดซับพลังงานที่ยิ่งดูดซับมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งตัวใหญ่ขึ้นเท่านั้น สามารถบินหรือลอยตัวที่จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง สามารถต้านทานน้ำแข็งหรือความเย็นได้ มีภูมิคุ้มกันต่อความร้อนและรังสี เพราะตัวพี่แกเองก็เป็นเหมือนกับกัมมันตภาพรังสีที่เดินได้ไงล่ะ และอีกหนึ่งความสามารถที่โคตรเท่ของพี่แกคือ การลอยตัวขึ้นไปบนอากาศ และแผ่รังสีออกจากร่างกายที่มีความสว่างจ้าอย่างกับดวงอาทิตย์ขนาดย่อมๆเลยล่ะครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ลองคิดเล่นๆนะครับ ถ้าพี่แกไล่ดูดซับพลังงานทั้งโลกเนี่ย พี่แกน่าจะสามารถยึดครองโลกได้เลยแหละ แต่ทว่าพี่แกดันโดนคุมกำเนิดด้วยชุดกักกันเหล็กเนี่ยสิครับ จึงทำให้พี่แกใช้ความสามารถได้ไม่เต็มที่ เรียกได้ว่าโดน nerf หนักเลยแหละฮะ เคลื่อนที่ก็ช้า ล้มก็ง่าย แถมบินไม่ได้อีก เพราะชุดมันหนักเกิน แต่ถึงอย่างนั้นพี่แกก็ยังปล่อยรังสีพลังงานออกจากหมวกเหล็กได้นะ และสามารถแผ่รังสีออกจากมือได้ ถ้านำไปกระทบพื้นเนี่ยจะทำให้พื้นที่โดยรอบกลายเป็นลาวาได้เลยฮะ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่ามันจะโดน buff กี่โมง ในภาค Omniverse ครับ พี่แกสามารถเปิดหมวกและออกมาจากชุดตอนไหนก็ได้เลย งั้นก็แสดงว่าพี่แกสามารถใช้พลังแบบเต็มประสิทธิภาพเต็มที่เต็มหน่วยเต็มมัดได้เลยฮะ แต่เดี๋ยวนะ หรือว่าพี่แกสามารถทำได้ตั้งนานแล้ววะ แต่พี่แกเพิ่งมารู้ในภาคนี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ช่วยบอกทีอะแต่ชุดเกราะนี้มันก็ไม่ได้ไร้ประโยชน์เสมอไปนะฮะ มันเป็นเหมือนเกราะให้กับ Energy เลยแหละ เพราะมันแทบจะไม่มีอะไรเจาะเข้าเลย โคตรแข็ง อันดับที่ 2 Atomic X เป็นการนำเอเลี่ยน2ตัวอย่าง Atomic และ Alien X มาฟิวชั่นกัน มีร่างกายที่คล้ายคลึงกับ Alien X มีแขนเป็นกระบอกสีเขียวขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังงาน มีร่างกายส่วนบนและขารวมถึงส่วนสูงที่เท่ากับ Atomic แล้วถ้าถามว่า Atomic X ต้องไปคุยกับเบลลิคัสและเซเลน่าไหมคำตอบก็คือไม่ครับ Atomic X สามารถบิดเบือนความเป็นจริงได้โดยไม่ต้องเถียง Atomic X มีระดับพลังและความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งสามารถทำให้วิลแก๊กซ์หนึ่งในตัวร้ายสุดโหดในเบนเทนกระเด็นขึ้นไปบนอากาศด้วยการดีดที่หน้าผากเพียงครั้งเดียว Atomic X สามารถ teleport ตัวเองไปได้ทุกที่ที่ต้องการเหมือนกับ Alien X สามารถยิงลำแสงพิฆาตดวงตา สามารถยิงลำแสงพลังงานออกจากมือของพี่แกได้ เมื่อเป็น Atomic X แล้ว พี่แกไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องพลังงานจะหมดครับ เพราะพี่แกสามารถใช้พลังงานได้แบบไม่จำกัด ผมมองว่าเอเลี่ยนตัวนี้มันเป็นการ buff Atomic แต่เป็นการ nerf Alien X นะ เพราะพี่แกสูญเสียความสามารถหลักของ Alien X ไป นั่นก็คือการทำได้ทุกอย่าง เพราะพี่แกได้รับ DNA ของ Alien X มาแค่บางส่วนเท่านั้น แต่แค่นี้ผมก็ว่ามันโหดมากแล้วนะ เพราะพี่แกสามารถใช้พลังงานอย่างมหาศาลได้โดยไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น และแล้วก็มาถึงอันดับที่ทุกคนลอยคอ แฮ่รอคอย อันดับที่ 1 เอเลี่ยน X เอเลี่ยนสุดตึงในจักรวาลเบนเทนนั่นเองอะผมคงไม่ต้องเล่าอะไรมาก เพราะหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเอเลี่ยน X โผล่มาในภาค Alien Force โดยโผล่มาครั้งแรกพี่แกก็โชว์ย้อนเวลาเขื่อนที่แตกให้กลับมาเหมือนเดิมให้เราได้เห็นกันแบบตึงๆเลยฮะแต่หลังจากนั้นพี่แกก็นิ่งไปเลยครับเพราะได้ไปเจอกับเบลลิคัสและเซเลนาและทั้ง 3 คนก็เถียงกันไม่หยุดเถียงกันอยู่นานเลยฮะพอกลับร่างเดิมได้เบนถึงกับเอ่ยปากเลยครับว่าจะไม่แปลงเป็นเอเลี่ยนตัวนี้อีก ตัดภาพมาในภาค Omniverse ในตอนที่จักรวาลจะถูกทำลาย ไม่กำลังสิ ถูกทำลายไปแล้ว เบนได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X และเถียงกับลุงป้าหน้าเขียวจนสำเร็จ และได้ช่วยจักรวาลเอาไว้ โดยการสร้างจักรวาลขึ้นมาใหม่ แม่โชว์เทพอีกแล้ว และตอนที่เอเลี่ยน X ถูก buff มันอยู่ที่ตอนนี้ฮะ Universe vs Tennyson ด้วยความผิดที่เบนสร้างจักรวาลขึ้นมาโดยไม่รับอนุญาต เบนเลยถูกพาไปขึ้นศาล โดยจะต้องเอาชนะ Galactic Gladiator เบนได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X และได้เจอกับเบลลิคัสและเซเลน่าอีกแล้ว ในวินาทีสุดท้ายเบนก็อภิปรายจนสำเร็จ โดยเบนได้ยื่นข้อเสนอไปว่าให้เบลลิคัสและเซเลน่าอภิปรายกันไป ส่วนเบนจะเป็นคนควบคุมเอเลี่ยน X เอง หลังจากนั้นเบนก็ชนะ Galactic Gladiator ได้สำเร็จ เบนได้แปลงร่างเป็นเอเลี่ยน X อีกครั้งในตอนที่ 59 แต่การแปลงร่างครั้งนี้เบนสามารถใช้พลังได้เลย โดยที่ไม่ต้องอภิปราย อาจจะเป็นไปได้ว่าเบนใช้ข้อเสนอเดิมหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเบนจะสามารถใช้พลังของเอเลี่ยน X โดยไม่ต้องอภิปรายแล้วหรือเปล่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ท่านผู้ชมคิดว่ามีเอเลี่ยนหรือตัวละครไหนที่ถูก buff อีกไหม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้เมนนี้ได้เลยฮะ หากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you again นะ ไว้เจอกัน